มีบ้านสวยด้วยเนี่ย
เอ้ย เอ้ย เอาสะก้อนหน่อย มาพี่มา เชิญ สะก้อนหน่อย เอ้ย ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
เนี่ย
วันนี้เดินทางไกลมาเยี่ยมบ้านพี่ๆ ค่ะ อ้วนอัวกันเป็นตาหน่าย
จะทำทิ้งไว้เลยไง
เออ เราแบบทำบุฟเฟ่ต์มาหิวก็
ลำยอง
ลำยองมา
ลำยองสวัสดีนะ โอ้ ทานัง โอ้
ลำยองแบบ
โอ้
ต้นกล้วยค่ะ
ขาวตัวเนาะ ขาวตัว
ท่านไหนหัวท่านเนี่ยคือ
เบิ่งค่ะพี่น้อง เออ Cockatoo i Norge นอร์เวย์มาแล้วเด้อค่ะนี่ เริ่มแล้วล่ะ เบิ่งของหวานพี่น้องเอ้ย คุณพี่เจ้าของบ้านเป็นคนทำเองนะนี่ นี่ นี่ ยำ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ค่ะ ทำไม อยู่ในนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเด้อ เด้อค่ะเด้อ นี่
พี่น้องคะ เบิ่งมาเที่ยวต่างจังหวัดนี่ มาเที่ยวต่างจังหวัดค่ะเพื่อนๆ นี่หยัง เฮ็ดหยังดากกัน เฮ็ดดากอีหยังกัน ดากแม่เนาะ ดากแอดลงมาหน่อย แอดมาหลายจะหน่อยนะ บ้า โอ้ย มาแตะดากละ พี่น้องคะ คิวมา โอ๊ย ปลา ดูเนี่ย ตัวใหญ่มาก อะไรปลาคาร์ฟเหรอ ปลาคาร์ฟ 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 นั่นน่ะ เอาไปไหน ไปไหนกันค่ะ ที่นอนเพียบค่ะที่นี่ นี่ ห้องหนึ่ง ที่ห้องรวมล่ะ ห้องสอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ สาวๆ ค่ะ สั่งมา เอ้า อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉัน โอ้ โคตรบรรยากาศเลยอะ จะไม่มา โคตรบรรยากาศเลยอะ โอเคไหม โอเคไหม เรามาเที่ยวเมืองเหนือเนี่ยตอนนี้ เอาพี่พี่ พี่พี่แม่ พี่พี่ เรามาเที่ยวเมืองเหนือกันแม่ อายะ อายะ เหนือ เหนือ โอ้ย ก็ไม่ได้พวงงามแม่ ไม่ต้องมาเอาจ้า มาจ้า มาจ้า ก็เลย จ้า ไลฟ์สด ไม่ได้ไลฟ์สดวิดีโอ ไม่แกไว้ดู ไม่ลงหรอก แต่ถ้าอยากจะลงก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ไลฟ์สด คน โอ้ย งาม แต่วิวสวยอ่ะ วิวโคตรสวยเลย ภูเขาไหม ไม่ภูเขาอะ อะไร ไม่แต่กลุ่มนี้มีแต่ดากงามๆ ทั้งนั้นเลยนะ จริงๆ จริงๆ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่หน่อย เออ สวย พี่ดูงาม เออ เอาจ้ะ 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 โอ้โห เบาๆ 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 แก๊งปิคนิคเฮาพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า บักจกพวกนี้ เราจะไปงมหอยกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จะไปงมหอยกัน โอ้ ตัวนี้ลูกสตรอเบอรี่น้อยค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะปะ สตรอเบอรี่ป่าเขาเรียก สตรอเบอรี่ป่า โอ้ย น้อยๆ น้อยๆ สิ แซ่บเด้ นี่ น้อยๆ น้อย ไป ไป เอาพี่แจ๊บ พี่แจ๊บกับพี่ยังไม่มาเลย เดี๋ยวแกล้งแก โอ้ย ดากไว้เนาะ โคบ โคบ โคบเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาปูหาหอยหา
จุดหมายแล้วค่ะ ถึงจุดหมายแล้ว โอ้ น้ำลงอ่ะ จะพากันมางมบักหอยกับพี่น้องเอ้ย มางมบักหอย <laughs> กำลังจะซูมไปพอดี นี่ นี่บรรยากาศเราค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สิมาเก็บบักหอย โอ้โห น้ำลง น้ำลง สวยอ่ะ
ไปขูดหอยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ย โอ้ย หอยจะบาดตีนได้ปะนี่ อันตัวนี้หอยอีหยังล่ะนี่ เปียกมันบ่ โอ้ เปียกบักหอยแครง เปียกบักหอยแครง เราเหมือนคนไม่เต็มคน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ สู้ สู้ พูดมองยังส่วนปุ่นมันจะมีมองตรงนู้นนะ มันต้องเห็นหูรูมันก่อนแล้วค่อยขวด หอยอะไรอะไร เนี่ย ได้หอยอันนี้ โอ้ หอยจักตา โอ้ มันต้องจกเอ ใช่ ฮะ บ่กินเป็นแต่เหล้าอย่างเดียวเด้อนี่ หาแนวกินกะเก่ง ขวดหอย ย่านเกือบเปียกเกือบ ใช่ โอ้ นี่ไง โอ้ย นี่ได้สองหน่วยละ บักหอยแครงค่ะ นี่จะมาหาหอยจูบ สวยอะ แม่บ่เห็นหุงนำหมู่เด้อ บ่มีแว่นมา มันอยู่ไหนไม่รู้ มันอย่าบอกนะว่าหาย หนูก็ว่าอยู่ว่า โอเค ไม่ออกมาเหรอ เขาหาไม่เห็นหรอก นั่งเถอะ เห็นเอิ้นบักหอยหยังน้อนี่เนาะครับเพิ่นว่า หอยกินได้ไหมผักนี่ เออ มันไม่ใช่ผัก
มันมีคน แต่ที่บ้านเราไม่รู้มันเป็นแบบไหน ที่เขาไป
พายืนไหมเนาะ ข้าแต่แอกมันสิเมือนเด้ <laughs> มัวแต่แอกแล้วเลื่อน โอ้โห
หมอไม่รับเย็บด้วยนะ หมอไม่รับเย็บ
ปุ่นไฟให้กำลังใจ มันต้องอยู่ใต้ ต้องขวดไอ้นั่นเหรอ ขวดใบสาหร่าย เออ ใบ โอ้ บ่ได้หอยจูบเองเลยเนาะ ปุ่นความหวัง ความหวังที่แท้อยู่ใกล้ตัน ผู้ใดความหวังแท้นู่น ความหวัง เออ ความหวังจะได้กินหอยเรานู่น ต้องอยู่นู่น นู่น นู่น กูงามๆ พุ่น สุดยอดค่ะเพื่อนๆ นะคะ นั่งเรียกกันสาบลาบอยู่นี่ นี่ นี่ นี่น้ำมันเรา เออ มีแห้ง <laughs> เบิ่งคนเข้าไปหน่อย น้ำเย็นอยู่นะ
ดูพี่น้องค่ะ โอ้ น้ำจิ้ม น่าจะมีหอยไอ้นางรมเนาะนี่แม่ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลเที่ยงได้นี่ เที่ยงได้นี่ ตอนนี้เที่ยงแล้วนี่
เย็นเหรอ เย็นกินน้ำเปล่า
ไอ้ตั้นบอกว่ากินให้มันเบิดเด้อน้ำนะว่าซั่น บ่หิวกลับเด้อว่าซั่น
เขาให้กินน้ำให้หมด โค้กไม่เท่าไหร่ น้ำเขาไม่หิ้วขึ้นแล้วนะ
น้ำเนี่ยมาเลยกินให้มันเบิดเด้อ พวกหนูมาก พูดกันอยู่เนาะ
เป็นไงคะ
แม่ต่อยพี่ได้เอา
สีสัน
เอาเลยนะ นี่ใส่นี่แหละเดี๋ยวเราส้มตำใส่กระบอก
สุดยอด
นี่น่ะเนาะ เข้มข้น
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กอง
อร่อย ถามว่าอร่อย อร่อยมาก แต่จะให้เข้มข้นเนี่ยต้องเพิ่ม
ให้พี่เล็กค่ะ น้ำจิ้มไม่ผ่าน ไม่ใช่เล็ก
อื้อหือ
ไม่ทำเอง
แล้วแซ่บเลย
จิ้ม
ชิมเบิ่งเปียง
ตั้งแต่ในฝันแล้ว
ชิมได้ยัง ชิมนะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย
กินอัน โทษ โทษ โทษ
พี่ตั้นมาเลย มาเร็วๆ พี่ตั้นมา
อะไรนะคะ มาเลย
ต้องเรียกพี่ตั้นมาก่อน นี่กับข้าวหมด พี่ตั้น
เดี๋ยวกลัวพี่ตั้นนะหิว
อารมณ์เสีย อารมณ์เสียแล้วเนี่ย ก็บ่ได้กินข้าวนี่ งอนกลับบ้านนะ
นี่เห็นไหม
ชาร์จ ชาร์จเลยบ่
ใช่ ตักมา มา
ชาร์จเลย
ตัก
พี่ไส้ ไปตำมันน้ำยา เอาตำน้ำส้มตำ ใส่กระปุกให้เด้อ
มอเตอร์ไซค์คนเก่าเข้าไม่แล
โตโยต้ามัน กินข้าวทั้งรองแม่
ดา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  เอา
เนาะ หวาน
มาแล้วตักให้
หวานไหม
หวาน
ส้มปลาไหม
เราดูไอ้วันไอ้เนี่ย วันไอ้ที่มันส่งมา
มันสด
เออ มันสด เพิ่งจะเดือนมีนา
เดี๋ยวอีกมั้ง เดี๋ยวจะได้เปิด
ข้าวเหนียวอ่อนๆ เนาะ
เอาปะเฮ้ย เอ๊ะ เอาอีก เอาปะ
เอาผักกับแกล้มด้วย
ข้าวเหนียวมันใช่เหรอ
เป็นบ่แม่นจักเทื่อดอก บ่แม่น
มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ทางข้าวเหนียวอะ
มันแบบว่าไม่ใช่ทาง
โอ้ย
เอาซ่อนเนี่ย ซ่อนตักเลยอ่ะ
เอาพี่สาวข้าวเหนียวไหม
เผ็ดเด้ ดูดให้บ่
เออ บ่เป็นหยัง
เอาพี่สายมา
นี่แหละมันจึงอยู่ท้อง
มานี่
เอาไหม เอาไหมเฮ้ย ข้าวเหนียวไหม
เอาไหม เป็นห่วงหมู่ สิดูดให้หมู่ ย่านหมู่เผ็ด
ไม่เอา เดี๋ยวน้องตักให้
น่าไปใส่ตะเกียบ
ที่ไหนได้ คิดว่าแต่เจ้าของสิเอาน้ำ
เอาอีกไหม
น้ำเครื่อง
อันนี้ไปตักข้าว
เนาะ อีหลี
ได้แว่นแล้ว ได้แว่น จะได้เบิ่งผู้ชายได้ไหม
ได้น้อยๆ เนาะ อีหลี แม่ดูตำบัก
ไม่ใช่นะสิรู้ใจไม่ได้โทรบอกนะ บอกว่าไม่อยากรบกวนแหม
ฉันรู้แกว่ายังไงรู้ไหม บ่ได้สนอง บ่ได้เสนอเลยสนอสลอยอย่างมันมา
แต่ว่า
เออ
น้องบ่ได้วางซั่นเด้
เออ เอเว้าเอง
แต่ก็คล้ายๆ อยู่
ลบอยู่เลย
แม่ อย่าให้รู้หลบก่อนนะ แป๊บนึง ให้เล็กตัก
ให้มันกินข้าวอิ่มก่อน มันสิบ่ได้ตายท้องแห้ง
มีรถรับส่ง
แต่เผ็ดไหม
ส้มตำนะ
สุดยอด ใช่ ไปเฮียนหนูไปตำไปเห็นแบบนี้นะ บ่ต้องใส่เส้นนะ
พี่น้องเอ้ย หอยไหม มันต้องขวดอย่างยังล่ะ ขวดอย่างนี้ล่ะ โอ้ นี่ไง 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 นี่ ไหนให้ อย่าให้คนเมืองไทยได้กิน อยู่บ้านเขาก็สิคนเต็มทะเล เออ หน่วยมันแม่พี่น้องเอ้ย บ่เย็น
พอดีเลยนะเบี้ย เย็นสบายเลย
ได้บ่ล่ะกุ้ง โอเค
เก็บหอยสิ เก็บหอยหน้าบ้านเด้อ
ใส่
เรียงกันยังไง
เออ เออ โอ้
เอาแม่ เอาแม่ นี่
จกแม่จก
จก จกมา แม่น
เน่าซ้ำบัดนี้บัดนี้ โอ้ย มันอ้าปากอยู่แม่เนาะ เออ ต้องจกลงไปลึกๆ มัน แล้วก็คุ หายไปไหนแล้วก็คุ
อีหลีเป็นทางเนี่ย รุ่นนี้กำลังแซ่บ เบบี เบบีหอย นี่มา
บัดนี้ รูปแบบนี้เราสามารถเห็น
เคยเห็นบอกหอยแครงมาบ้านเฮาบ่
เคยอยู่ แต่มันไม่มีเลือดนะหอยแครงที่นี่ แต่หอยแครงบ้านเราน่ะมันมีเลือด
ที่บ่เคยกินหรอกพี่ไก่แต่
โอ้ มันลึก มา ไปซุ่มพี่ปูมาได้ ซุ่มดากเสย โอ้ย คุณบิกินี่ละเนาะ บิกินี่ อ้าว
เอาไปม่วนกัน มาดาม ดูเด้อ ที่บ่เคยคือเฮ็ดไปมาอยู่ที่แม่นี่เด้
เออ เออ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่ นี่ โอ้ย ก็ใสเป็นตาหวานแท้
เอามาดอง เออ เอามาดองได้หลายตัว
ปูแม่พี่น้องค่ะ อีปูอี
เป็นยังไงเนาะ
ใช่ล่ะ โอ้ย ปูน้อย เอ้า ออกแล้ว บ่ได้ บ่ได้
โอ้ย มันนั่น เออ มันเหนียบไปเฮานี่
โอ้ นั่น
หอยแต่ละนางพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเกาะอยู่ในท่าอย่างนั้น ไม่ไปหม่องหั้นเลย ต้าน หม่องกระสันบ่มีบ่ ย่างลอยไปเลยนะ บ่ติ เออ โอ้ จกอ่ะ
น้องเอ้ย หอยหลายคักอีหล่าเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เพิ่นจกมา มีแต่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดู มีแต่บักหอยไหม เห็นไหม แซ่บ ส่ำนี่กำลังแซ่บเลยนี่ แซ่บอีหลี หมู่นี้บ่มีมุก
อยู่ตา อยู่เบิร์นเน็ตหั่นหลาย โอ้ย คันมันบ่มีมุกมันเป็นตา ว่าไอ้ทู่มาดาก เป็นพนักงานเก็บหอยพี่น้องเอ้ย <laughs> สู้ตายค่ะ
หอยคางค่ะ เป็นมวยบักง่ายพี่น้องค่ะ หอยประเทศนอร์เวย์ พากันไปเก็บได้หลายๆ แต่เอามาน้อยๆ ค่ะ แบ่งกัน อันนี้ก็เป็นหอยแมลงภู่ค่ะ ล้างสะอาดแล้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ นี่ คัดอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ สะอาดสะอาด เดี๋ยวไปต้ม เดี๋ยวไปนึ่งให้กินเพื่อนๆ จ้ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหอยขมค่ะ หอยจูบบ้านเฮา แต่เป็นของที่นอร์เวย์ค่ะ นี่ ต้มแล้ว ต้มแล้วก็เอามาจิ้มแล้วก็จะเอาไปอ่อมค่ะพี่น้องค่ะ ดู